เรื่องนี้หากใครชอบแบบอ่านก็สามารถเข้าไปที่แฟนเพจได้เลยนะครับ โดยเข้าไปที่อัลบั้มรูปภาพอ่านได้ฟรีไม่มีกลุ่มลับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ก็ดีนะครับเออลิงก์เพจอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ คำเตือนตอนนี้ค้างนะครับ หากใครไม่อยากค้างให้ข้ามตอนนี้ไปก่อนรอตอนต่อไปมานะครับ ถือว่าเตือนแล้วนะครับ แต่หากใครรับความค้างได้ก็ไปรับชมกันเลย
อย่า
ตอนที่ ยี่สิบ ต่อสู้กับเดวิลเทรน
บาเรียเทพมังกร เยี่ยมเลย ไอริส มาสเตอร์ เดี๋ยวข้าจะดูแลเด็กคนนั้นให้เอง ฝากด้วยนะ อืม ข้าต้องขยายร่างสักหน่อย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มีข้อสงสัยมากมาย แต่เอาไว้ทีหลังละกัน พาเธอไปนอนที่เตียงนะ อืม มาแล้วเหรอ โค อ่า เป็นยังไงบ้าง มันง่ายกว่าตอนที่เจอแบล็กดราก้อนแล้วนะ แต่ฉันคิดว่าเราควรออกจากที่นี่กันก่อนเถอะ อย่างนั้นเหรอ เข้าใจแล้ว ถอยห่างจากเดวิลเทรน รักษาระยะห่างด้วยความเร็วเต็มกำลัง
รับทราบ master
ตรงนี้น่าจะโอเคแล้วนะ หืม อืม นี่เป็นของขวัญก่อนล่ะ โอ้ ฟาดฟันเทพแห่งสงคราม เอ๋ เพียงชั่วพริบตา เท้าซ้ายของมันก็ พลังการฟื้นฟูที่สุดยอดนี้มันอะไรกัน หืม ระวังนะโค กิ่งแขนงของมันกำลังจะมาแล้ว เอ๊ะ เป้าหมายคือกิ่งแขนงทั้งหมด ไม่ปล่อยให้ผ่านไปได้หรอกนะ ลูกศรเพลิง หา สวยจัง นายใช้เวทมนต์ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน โอ้ เมื่อไม่นานนี้เอง แต่ถ้านายสามารถใช้เวทอัคคีได้มันก็จะง่ายขึ้น เอ๊ะ ยังไงเหรอ มีสองวิธีที่จะสามารถเอาชนะเดวิลเทรนได้ วิธีแรกก็คือการต่อสู้ระยะยาว โจมตีต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าความสามารถในการฟื้นฟูของมันจะถึงขีดจำกัด การโจมตีแล้วหนีมันก็โอเคอยู่หรอกนะ แต่อย่างว่าแหละ มันใช้เวลานานเกินไป แล้วอีกวิธีคือ จบการต่อสู้ระยะสั้นด้วยเวทอัคคี หากหัวของมันถูกเผาอย่างสมบูรณ์ มันก็จะตายโดยไม่มีโอกาสฟื้นฟู ฉันแนะนำให้ทำแบบนั้นนะ หืม เข้าใจแล้ว ยิ่งการต่อสู้ยืดเยื้อนานเท่าไร โอกาสที่เหตุการณ์ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น กับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น รีบจัดการให้จบไปเลยจะดีกว่าสินะ แต่ว่า หัวของเดวิลเทรนมันอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงไหนฟ้า มันมีใบหน้าอยู่บนลำตัวใช่ไหม นายก็แค่นึกภาพการเผาทั้งหมดทุกส่วน เข้าใจแล้ว แต่ว่าเดวิลเทรนนั้นตัวใหญ่มาก คงต้องเข้าใกล้อีกสักหน่อย เอ๋ โค นั่นอะไรนะ มันคือ Flying Potion นะ ฉันปรุงมันด้วยเห็ดบินที่เจอเมื่อวันก่อน หากเราดื่มจะทำให้สามารถบินได้นะ จะดื่ม potion นั่นแล้วโจมตีบนอากาศ งั้นเหรอ ใช่แล้วละ ขอเวลาแป๊บนะ เดี๋ยว ฉันไปด้วยนะ โคโจมตี ส่วนฉันจะป้องกัน แบ่งหน้าที่กันมันง่ายกว่าไม่ใช่เหรอ แน่นอน เกาะฉันไว้แน่นๆนะ
ต้องการเพิ่ม ไอริส นิวฟาฟเนีย ไว้ในขอบเขตเอฟเฟกต์พรแห่งสายลม S บวกหรือไม่
อืม สุดยอดไปเลยนะ รู้สึกแปลกๆแฮะ ไม่กลัวเหรอ ไม่เป็นไรหรอก เพราะอยู่กับโคแล้ว อืม ดูเหมือนว่าฉันจะค่อนข้างเชื่อถือได้ เพราะงั้นฉันต้องตอบแทนความไว้ใจนั่น เดทหนีไปยังพื้นที่ปลอดภัย
รับทราบ master ขอให้โชคดี master
เอาละ อีกแค่นิดเดียวก็จะอยู่ในระยะลูกศรเพลิง เอ๋ อะไรนะ มันรับรู้ถึงจิตสังหารของฉันเหรอ ไม่ปล่อยให้ทำแบบนั้นได้หรอก ตอนนี้ละโค เออ เป้าหมายคือหัวของเดวิลเทรน ทำลายในนัดเดียวด้วยพลังเวททั้งหมด ยกเลิก barrier ไปเลยลูกศรเพลิง
ด้วยพลังเวททั้งหมดของโค เปลวเพลิงอันทรงพลังจะสามารถเผาทำลายเดวิลเทรนได้หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป
ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและตอนต่อไปด้วยนะครับ